อาจารย์คิดว่าบทบาทของนักศึกษาวิชาทหารในปัจจุบันแตกต่างจากอดีตอย่างไรเหรอ
ก็ไม่มีความต่างนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันและในอดีตนะครับ นักศึกษาวิชาทหารก็มีหลักสูตรในการฝึกทบทวนอยู่เสมอครับ ในเรื่องของการมีระเบียบวินัยความอดทนนะครับ แล้วก็ปลูกฝังในความรักชาติครับ
หน้าที่ของนักศึกษาวิชาทหารสำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันคืออะไรเหรอ
นอกเหนือจากการในเรื่องของการฝึกหลักสูตรนะครับ หน้าที่สำคัญบทบาทของในสังคมของนักศึกษาวิชาทหารก็คือการช่วยเหลือสังคมครับ การเป็นจิตอาสาที่ดีครับ
ในมุมมองของอาจารย์นักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมในสังคมอย่างไร
ก็ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ก็การมีส่วนร่วมในสังคมก็คือการช่วยเหลือสังคมนะครับ ก็คือพยายามที่จะให้นักนักศึกษาวิชาทหารนั้นทำเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ทั้งในสถานศึกษาแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมนอกสถานศึกษามาให้นักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนช่วยเหลือ ก็จะสนับสนุนสังคมในเรื่องของการในเรื่องของกำลังแรงในเรื่องของกำลังใจครับ
อาจารย์คิดว่าการเป็นนักศึกษาวิชาทหารทำให้เยาวชนมีความพร้อมต่อสถานการณ์ฉุกเฉินหรือไม่เพราะอย่างไร
ก็ด้วยด้วยการที่เป็นนักศึกษาวิชาทหารนะครับ มีการฝึกความพร้อมในเรื่องของการยุทธวิธีทางการรบทางทหารนะครับ มีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับ เหตุการณ์ฉุกเฉินในการรบรานะครับ ก็เราก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งในสถานศึกษาแล้วก็ศูนย์การฝึกมีการฝึกอยู่เสมอครับ
นักศึกษาวิชาทหารควรมีคุณสมบัติหรือทักษะพิเศษอะไรบ้างเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพสังคมปัจจุบัน
นอกจากในเรื่องของการฝึกฝนในปัจจุบันนะครับวิชาทหารเนี่ยฝึกในความอดทนนะครับ ความแข็งแรงในเรื่องของระเบียบวินัย ก็อยากให้นักศึกษาวิชาทหารเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะครับ รู้จักการมีเหตุผลในการแก้ปัญหา รู้จักการสร้างภูมิต้านทานนะครับ ภูมิคุ้มกันในตนเอง เวลาเผชิญปัญหาฉุกเฉินอย่างเงี้ยเราจะได้รับมือได้ทันครับ